Finding a term of arithmetic sequence หาเทอมของลำดับเลขคณิต ตัวแทนประกันภัยเสนอให้ปีแรกของคุณได้เงิน 30,000 เหรียญและปีที่ 7 ของคุณได้ 60,000 เหรียญ สมมุติว่าเงินเดือนประจำปีของหล่อนจากลำดับเลขคณิตและทำนายว่าหล่อนจะทำเงินได้ในปีที่ 10 ของหล่อนเท่าไร ในเทอมของ 7 ปีคือ a7 บวก a1 บวก7ลบ 1d ใช้ a7 เท่ากับ 60,000 และ a1 เท่ากับ 30,000 ในสมการนี้เพื่อที่จะหาค่า d ได้ d เท่ากับ 5,000 ตอนนี้เขียนสูตรของ an เท่ากับ 30,000 บวก n ลบ 1 คูณด้วย 5,000 เพื่อที่จะหา a ที่เวลา 10 ปี a ที่ 10 ปีได้เท่ากับ 75,000 ดังนั้น เงินเดือนที่คาดว่าจะได้สำหรับปีที่ 10 คือ 75,000 Try this หาเทอมที่ 30 ของลำดับเลขคณิตที่ซึ่ง a1 เท่ากับ 12 และ a5 เท่ากับ 24 การใช้ recursion formula arithmetic sequence กับเทอมแรก a1 และผลต่างคงที่ d ถูกนิยามโดย an เท่ากับ an ลบ 1 บวก d สำหรับ n มากกว่าหรือเท่ากับ 2 Recursion formula for arithmetic sequence สูตร recursion สำหรับลำดับเลขคณิต หา 4 เทอมแรกของลำดับที่ซึ่ง a1 เท่ากับลบ 7 an เท่ากับ an ลบ 1 บวก 6 สำหรับ n มากกว่าหรือเท่ากับ 2 สูตร recursion บอกว่าแต่ละเทอมหลังจากเทอมแรกหาได้โดยการบวก 6 กับเทอมก่อนหน้านี้ a1 เท่ากับลบ 7 a2 เท่ากับ a1 บวก 6 เท่ากับลบ 1 a3 เท่ากับ a2 บวก 6 เท่ากับ 5 a4 เท่ากับ a3 บวก 6 เท่ากับ 11 4 เทอมแรกของลำดับคือ -7 -1 5 11 สังเกตว่า Recursion Formula เกิดลำดับที่เหมือนกับสูตรในตัวอย่างที่ 6a Try this หา 4 เทอมแรกของลำดับที่ซึ่ง a1 เท่ากับ 50 และ an เท่ากับ an ลบ1ลบ5 สำหรับ n มากกว่าหรือเท่ากับ 2